รูมเมทไอ้ตัวแสบตอนที่หก ภาพเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นนะคะว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยกำลังพูดคุยปรับความเข้าใจอะไรกันบางอย่างอยู่ พระเอกอะนางก็บอกนะว่าที่นายได้เป็นรูมเมทของฉันเพราะว่าฉันรู้สึกว่านายเป็นคนพิเศษดี ฉันน่ะเป็นทั้งลูกชายมูลนิธิแล้วก็เป็นน้องชายของซูเปอร์สตาร์ชื่อดัง โอกาสที่คนอย่างนายเนี่ยจะได้คุยกับฉันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรอกนะนางเอกนะคะก็ทำหน้าแบบ อื้อหือจ้า แล้วพระเอกนะคะก็บอกว่าพูดง่ายๆก็คือฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับนาย แต่ว่านายอ่ะดันโชคดีที่คล้ายกับไดอาน่าของฉัน พระเอกเราเนี่ยแปลกๆนะคะ แล้วนางก็บอกว่าเพราะงั้นเวลาที่ฉันอยากกอดฉันจะอนุญาตให้นายแตะต้องตัวฉันได้เป็นพิเศษ แล้วพระเอกเนี่ยก็ยกให้นายเอกนะคะเป็นไดอาน่าหมายเลขสองนั่นเอง ทุกคนคงไม่ได้ลืมไปใช่ไหมคะว่าไดอาน่าคือน้องหมา พระเอกเนี่ยนางก็พูดอะไรของนางไม่รู้นะคะ จนหันมาอีกทีเนี่ยนายเอกอะหายไปแล้ว พระเอกเนี่ยนางก็ครุ่นคิดสักพักหนึ่งนะคะ ถึงนึกได้ว่านี่เราโดนเมินเหรอเนี่ย พอนายเอกเดินออกมานะคะ นางก็คิดเนาะว่าเขาต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ ครั้งแรกเลยฮะที่เจอคนแบบนี้ แล้วพี่ชายของนายเอกนะคะ ก็เปิดประตูออกมาพอดีเนาะ ทั้งคู่เนี่ยก็เลยชวนกันไปเดินเล่นรอบๆหอพัก ทั้งคู่นะดูจะตื่นตาตื่นใจกับการเยี่ยมชมหอพักซอนแจนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งห้องซักผ้าที่สะอาดเอี่ยม ห้องพักที่อยู่สำหรับสองคน แล้วก็โรงอาหารที่เตรียมอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ แล้วทั้งคู่นะคะก็เหลือบไปเห็นขนมปังที่ใกล้หมดอายุแล้ว นายเอกเนี่ยดูจะอยากกินเนาะก็เลยถามพี่ชายนายเอกว่ากินได้ไหม แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีนักเรียนคนอื่นนะคะมาหยิบไป นายเอกของเราเนี่ยก็เลยดีใจนะคะ เพราะว่านางก็คงจะอยากกินแหละ ตัดภาพมานะคะ ภาพเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นว่าประธานหอกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยกำลังคุยกันอยู่ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าประธานหอเนี่ยคิดว่าอาจารย์ใหญ่ดูแลโกซึงโจเป็นพิเศษนะคะ ก็คือพระเอกเรานั่นเอง ประธานหอเนี่ยก็บอกนะคะว่าท่านทั้งเตรียมห้องพักแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ราคาแพงให้เขาแบบนั้นมันเกินไปแล้วนะครับ อาจารย์ใหญ่ก็บอกไปเนาะว่าพวกเธอก็รู้ไม่ใช่หรอว่าโกซึงโจเป็นใคร ก่อนที่ประธานหอเนี่ยจะสวนอาจารย์ใหญ่นะคะ อาจารย์ใหญ่เนี่ยก็เลยรีบพูดขึ้นมาเลยเนาะว่า คือโกซึงโจอ่ะเด็กคนนั้นมีนักข่าวคอยติดตามชีวิตตลอด คิดเหรอว่ารูมเมทเขาจะทนไหว สรุปแล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ใหญ่ไม่ได้ทำเพื่อปกป้องโกซึงโจ แต่ว่าปกป้องรูมเมทของเขา แต่ประธานหอนะคะก็บอกว่าการเตรียมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครันแบบนั้นมันก็ยังฟังไม่ขึ้นอยู่ดี อาจารย์ใหญ่ก็เลยบอกว่าพวกเธอหาว่าฉันเตรียมเฟอร์นิเจอร์พวกนั้นไว้งั้นเหรอ ใครบอกแบบนั้นน่ะ อาจารย์ใหญ่นะคะก็เลยบอกว่าฉันน่ะปฏิเสธท่านประธานมูลนิธิไปแล้ว นั่นน่ะคงเป็นคำสั่งของพี่สาวโกซึงโจแน่ๆ ประธานหอก็สวนไปเลยนะว่าท่านเนี่ยก็ยังยอมให้เขานำเฟอร์นิเจอร์เข้ามาในโรงเรียนนะ ท่านเนี่ยทำผิดขั้นตอนของโรงเรียนอยู่นะครับ ในขณะที่ประธานหอกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยกำลังทะเลาะกันอยู่ รุ่นพี่หัวทองของเรานะคะ ก็บอกว่าพวกผมเข้าใจแล้วครับอาจารย์ใหญ่ สิ่งที่พวกผมต้องการเนี่ยไม่ใช่ความยุติธรรม แต่พวกผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการที่ท่านจัดเตรียมห้องไว้โดยที่ไม่ได้บอกพวกผมก่อน ทำให้อาจารย์ใหญ่เถียงไม่ขึ้นนะคะ แล้วรุ่นพี่หัวทองเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดการปัญหาให้ แต่ถ้ามีเรื่องแบบนี้อีกผมคงแก้ตัวให้กับพวกสภานักเรียนไม่ได้แล้ว ประธานหอแล้วก็รุ่นพี่หัวทองของเราเนี่ยก็เลยบอกว่าผมขอตัวกลับก่อนทำเอาอาจารย์ใหญ่เนี่ยเหงื่อตกเลยนะคะ ตอนที่เจ็ดนะคะ หลังจากที่นายเอกเนี่ยเดินออกไปแบบนั้นทำให้พระเอกนะคะหงอยเลยเนาะ นางเนี่ยก็คิดเนาะว่าไม่มีทางที่เราจะโดนเมินได้หรอกนะไม่จริงนะ แล้วจู่ๆนะคะพี่สาวของพระเอกเนี่ยก็โทรมาหาพระเอกแล้วบอกว่าซึงโจเธอต้องปิดมือถือไปสักพักนะพระเอกเนี่ยก็เลยถามนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นพี่สาวของนางเอกเนี่ยนางก็ไม่ได้ตอบนะคะบอกแค่ว่าเธอสัญญากับพี่ว่าจะทำตัวดีๆแล้วใช่ไหมเพราะงั้นรักษาสัญญาด้วยนะเข้าใจไหมพระเอกนะคะก็คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะโดนปล่อยข่าวอีกแล้วแน่ๆเลยจังหวะเนี่ยเหมาะเจาะเลยนะคะนางเอกอะเดินเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับถือขนมปังในมือแล้วนางเอกเนี่ยก็บอกลาพี่ชายนะคะหลังจากที่นางเอกปิดประตูเนี่ยพระเอกก็พุ่งเข้ามาคาเบด้งนางเอกนะคะแล้วบอกนางเอกว่าอย่าขยับ ยกมือขึ้นแล้วนางนะคะก็บอกว่าฉันไม่ให้นายเป็นไดอาน่าอีกต่อไปแล้วบอกให้ยกมือขึ้นนางเอกนะคะก็สวนกลับไปเนาะว่าถ้านายไม่ให้ฉันขยับตัวแล้วฉันจะยกมือขึ้นได้ยังไงพระเอกนะคะนางก็เลยบอกว่างั้นนายยกมือขึ้นก่อนแล้วอย่าขยับแล้วนางเอกเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนพร้อมกับก้มเก็บขนมปังที่ตกนะคะไปวางบนโต๊ะพระเอกนะคะก็เลยตะโกนเรียกนางเอกเนาะว่าให้กลับมายืนที่เดิมได้แล้วแล้วนางนะคะก็สั่งให้นางเอกยกมือขึ้นเนาะนางเอกเนี่ยนางก็บอกว่านายบอกว่าจะไม่คุยกับฉันไม่ใช่เหรอพระเอกเนี่ยก็เลยบอกนะคะว่าฉันหมายความว่าไม่ให้นายพูดกับฉันแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่พูดกับนายสักหน่อยพอนางเอกได้ยินนะคะนางก็ยกมือขึ้นเนาะแล้วก็ยอมแต่โดยดีพระเอกนะคะก็เริ่มค้นตัวนางเอกเนาะแล้วก็ถามนางเอกว่าวันนี้เนี่ยนายให้สัมภาษณ์นักข่าวใช่ไหมแล้วพระเอกเนี่ยนางก็ให้นางเอกดูเนาะว่ามีข่าวเกี่ยวกับตัวเองออกมาเยอะเลยทั้งเรื่องที่มีการเอาเฟอร์นิเจอร์สุดหรูเนี่ยเข้ามาในโรงเรียนนะคะแล้วก็เรื่องที่ทะเลาะวิวาทกับคนอื่นเนาะนางเอกนะคะนางก็รีบแก้ตัวแล้วบอกว่าไม่ได้ทำเนาะพระเอกเนี่ยนางก็บอกว่าในหอพักเนี้ยคนที่โกรธแค้นฉันก็มีแต่นายเท่านั้นแหละก็รู้นี่หว่าพระเอกเนี่ยนางก็บอกว่านายปล่อยข่าวของฉันเพราะนายแค้นฉันที่ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับนายแล้วก็อับอายที่ฉันเรียกนายว่าไดอาน่าใช่ไหมนายเอกเนี่ยก็พึมพำนะคะแล้วก็บอกว่าฉันไม่ได้โกรธแค้นนายเพราะเรื่องแค่นั้นสักหน่อยแล้วบอกกับพระเอกนะคะว่าฉันน่ะไม่ได้ทำพระเอกเนี่ยก็เลยถามหาหลักฐานเนาะนางเอกก็บอกว่าฉันน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยจะไปมีหลักฐานได้ยังไงพระเอกเนี่ยนางก็บอกเนาะว่า งั้นก็เล่าให้ฉันฟังให้หมดเลยว่าตั้งแต่นายเข้าหอพักมาไปทำอะไรที่ไหนกับใครบ้าง นายเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ฉันเห็นสินายเอกก็คิดเนาะว่าอะไรของหมอนี่เนี่ยนี่ฉันก็ไม่ได้อยากทำถึงขนาดนี้หรอกนะนายอะอย่าเสียใจทีหลังล่ะแล้วนายเอกนะคะก็โน้มตัวไปจุ๊บที่แก้มของพระเอกเนาะทำเอาพระเอกเนี่ยเหวอไปเลยก่อนที่จะไปตอนที่แปดนะคะขอเมาท์หน่อยเนาะเราอะรู้สึกว่าพระเอกอะมีนิสัยที่ค่อนข้างมั่นใจเป็นตุเป็นตะมากเลยแล้วข่าวที่หลุดออกไปเนี่ยก็เรื่องจริงทั้งนั้นเลยเนาะเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงโบ้แล้วล่ะค่ะ ตอนที่แปดนะคะ ภาพเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นนะคะว่าจากตอนที่แล้วที่นายเอกเนี่ยจุ๊บแก้มพระเอกความจริงไม่ใช่จุ๊บนะคะ นางเลียเนาะ พระเอกนะคะนางก็ตกใจเนาะแล้วบอกว่านี่นายทำอะไรกับร่างกายของฉันเนี่ย นายเอกก็บอกเนาะว่านั่นเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับฉันแล้ว นายเอกเนี่ยก็บอกกับพระเอกนะคะว่าเอาเป็นว่าฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนักข่าวพวกนั้น ฉันเนี่ยไม่ได้อยากขุดคุยเรื่องของนายเลยสักนิด แล้วฉันเองเนี่ยก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกับรูมเมทอย่างนายอยู่แล้ว ส่วนเรื่องไดอาน่าอะไรของนายอ่ะฉันไม่เอาด้วยหรอก เรามาอยู่แบบต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเข้าใจไหม เจ็บซี้ดเลยนะคะ พระเอกเนี่ยนางก็คิดในใจเนาะว่าไม่ได้อยากขุดคุยเรื่องของเรางั้นหรอ ความรู้สึกแบบนี้มันเหมือนโดนเมินใส่เลยนี่ นายเอกเนี่ยก็ได้มานอนตีพุงอยู่บนเตียงนะคะ แล้วพระเอกก็บอกให้นายเอกลุกขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมาเซ็นหนังสือสัญญาเก็บเป็นความลับอะไรของนางนั่นแหละ พระเอกเนี่ยนางก็บอกนะคะว่านายไม่ได้ชอบหรืออยากขุดคุยเรื่องของฉันงั้นหรอ อย่าฝืนตัวเองมากเลยนะ อยากชมฉันก็บอกเถอะ ต่อให้นายชมฉันก็ใช่ว่าฉันจะให้นายเป็นไดอาน่าอีกหรอกนะ นายเอกเนี่ยก็ทำหน้าเบื่อหน่ายนะคะ แล้วก็บอกว่าจะบ้า ฉันไม่ได้บอกว่าอยากเป็นไดอาน่าอะไรนั่นสักหน่อย พระเอกก็บอกนะคะว่าถ้านายเซ็นสัญญาฉันจะตอบแทนนายอย่างงามเลย แล้วนายเอกเนี่ยก็บอกพระเอกนะคะว่างั้นฉันขอคูปองขนมปังข้าวโพดแบบ special ได้ไหม พระเอกนะคะก็บอกว่าเรื่องจิ๊บๆทำให้นางเอกใจสั่นเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่พวก วี วี ไอ พี ของโรงเรียนซอนแจ๊เท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับคูปองนั้น แต่นายเอกของเรานะคะก็ไม่ได้หลงกลแต่อย่างใดเนาะ แล้วก็บอกว่าเรื่องสัญญาไดอาน่าหรืออะไรนั่นน่ะฉันไม่สนนายออกไปจากเตียงฉันได้แล้ว พระเอกนะคะนางก็บอกว่านี่เมื่อกี้นายเนี่ยถามเรื่องรางวัลสัญญาแล้วนี่ หรือว่านายจะเมินใส่ฉันอีกแล้วหรอ นายเอกเนี่ยก็บอกว่าอืมก็แบบนั้นแหละ พระเอกสุดมั่นของเราเนี่ยก็เลยตกใจนะคะว่าระดับลูกชายมูลนิธิซอนแจอายุสิบเจ็ดโดนเมินใส่เนี่ยนะ ทำตัวไม่ถูกเลยนะ นางเนี่ยก็คิดในใจนะคะว่าก่อนอื่นเราต้องใจเย็นๆห้ามโวยวายกับสถานการณ์แล้วก็ต้องใช้เหตุผลคุยดู แล้วภาพเนี่ยก็ตัดมานะคะ พระเอกเนี่ยนางได้ขึ้นคร่อมนางเอกเนาะแล้วก็ถ่างตานางเอกออกเหมือนจะไม่ได้ใช้เหตุผลนะคะน่าจะใช้กำลังมากกว่าพระเอกก็บังคับให้นางเอกเซ็นสัญญานะคะนายเอกเนี่ยก็ไม่ยอมนะคะแล้วบอกว่าถ้าฉันยอมเซ็นสัญญาฉันก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงของนายดิใครมันจะไปโง่ทำตามนายฉันเนี่ยยอมตายดีกว่าเซ็นสัญญานั่นเอกเนี่ยก็จับที่ข้อมือนายเอกนะคะแล้วบอกว่านายจะไม่เสียใจทีหลังแน่นะพระเอกนะคะนางก็บอกว่าชีวิตคนเราอะสำคัญมากเลยนะแล้วถกแขนเสื้อนะคะแล้วพระเอกนะคะนางก็ลงมือกระทำอะไรสักอย่างกับนายเอกเรื่องเนี่ยก็ยังไม่เปิดเผยนะคะว่าพระเอกเนี่ยทำอะไรกับนายเอกเนาะแต่ว่ารูมเมทของพี่ชายนายเอกเนี่ยก็ได้เดินผ่านหน้าห้องของนายเอกนะคะแล้วได้ยินเสียงร้องแล้วก็เสียงทะเลาะกันนะคะทำนองว่าอย่าเกร็งสินายจะได้ไม่เจ็บนายเป็นเด็กมปลายอายุสิบเจ็ดปีนะทำไมถึงเชี่ยวชาญเรื่องแบบนี้กันล่ะบอกว่าเจ็บไงนายชอบไหมแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่รูมเมทของพี่ชายนายเอกนะคะได้ยินแล้วก็ตามด้วยเสียงร้องมากมายเลยเราอะเดาว่านางคงจะรู้นะคะแต่นางก็คงจะไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็เดินผ่านไปอย่างนั้นเลยว่าแต่ว่านะคะห้องพักเนี่ยดูจะไม่เก็บเสียงเลยเนาะเราก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่แปด